สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ Yai ต้อยได้แนวมารีวิวค่ะเสียงสองเสียงสามนะคะ เพราะว่าได้ของถูกใจค่ะ <laughs> ลูกสาวหัวหล่อที่แม่เสียงสองเสียงสามพี่น้องจ๋าครั้งแรก ในรอบ สิบสอง ปีที่ Yai ต้อยมาอยู่ ตูนิเซียนะคะ Yai ต้อยสั่งของออนไลน์ค่ะ อันเพราะว่าอะไร เพราะว่าต้นทุนมันสูงเนาะค่ะนะโดยเฉพาะของไทยนี่ไม่ต้องเว้าถึงนะคะนี่ พี่น้องจ๋าแต่คิดทบทวนไปแล้วถ้าเกิด Yai ต้อยนั่งรถไปซื้อตูนิเซียนี่แฮงแฮงแพงกว่าเก่าเนาะจ้าเนาะวันนี้ก็เลยสั่งของสักหน่อยนะคะจิ๊ดจิ๊ดจอดจอดนะคะปานันกับพันกว่าบาทพี่น้องจ๋าของสำคัญอันแรก ผงแซ่บผงนัวค่ะ Yai ต้อยสั่งมาครึ่งกิโลแถวหันไปซื้อมาสองขีดกินข้าวเดียวหมด แนวตำแนวแซ่บแนวยำมันต้องมีผงชูรสเนาะพี่น้องจ๋าพริกไทยเออไม่ใช่นะคะ Red Curry Chef's Choice นะคะสี่ร้อยกรัมนะคะ ข้าวเหนียวค่ะเอามาอีกห้ากิโลนะคะแถมถ่ายแถมถ่าย ก่อนสิได้กลับเมืองไทยนะคะเผื่อ Yai ต้อยกลับเมืองไทยนะคะคุณขาก็ซื้อมาซัมนีสักกันนะคะอุ้ย แรกซะไม่มี <laughs> ก็สะดีสะดิ่งแต่มื้อนี้นะคะแล้วก็นี่มาม่าเกาหลีสองห่อเอามาซิมเนาะจ้าเนาะ แล้วก็นี่ก็คือน้ำมันหอยนะคะกับของผัดของทอดของห่อนเนาะจ้าเนาะซื้อมาอีกนะเนี่ยแต่ว่าบ่แม่นของแม่ประนอมของแม่ประนอมแพงคักแต่ว่านี่เป็นของแบรนด์จีนก็โอเคเอาพอได้กินพี่น้องจ้าก็เอามารีวิวให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะชีวิตต่างแดนเสกเส้น Yai ต้อยนะคะบ่ร่ำบ่รวยสั่งของทีก็คิดแล้วคิดอีกค่ะเพราะว่ามันแพงนะคะแต่ก็ดีแบบว่า ถ้าเราซื้อซื้อเกินห้ากิโลเขาส่งฟรีไงคะก็เลยเออซื้อมื้อนี้ก็ประมาณเก้ากิโลข้าวเหนียวห้ากิโลพริกแกงชูรสซ้ำนี่ละจ้าพันกว่าบาทตีจักประมาณพันห้าตีจักพันห้ากว่านี่ล่ะผู้ใดเห็นบ่นั่นแหละพี่น้องจ๋าชีวิตต่างแดนน่ะได้กินตำแซ่บตำมาม่าตำนั่นตำนี่มันว่าเป็นหยังเด้พี่น้องดีใจหลายเออเพราะว่ามันมันแพงต้นทุนการการเฮ็ดมันแพงพี่น้องจ๋านี่ล่ะเอามาให้เบิ่งนะ มื้อนี้ Yai ต้อยสิได้แซ่บๆนัวๆล่ะเพราะว่าผงนัวมาแล้วนะคะ ส่ำนี้ล่ะค่ะไปหาแนวเฮ็ดก่อนเด้อค่ะเด้อว่าสิได้เมนูหยังค่ะ